บ้าแม่อ้าวบอขอบใจเลยเว้ยเอาไอไอพวกกินวะขนมนี่ไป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 ขอบใจดูขอบใจป้าแม่อ้าวบอขอบใจเลย จากซ่อง y ยูทูบแล้วท้องทิมวันนี้จะพามาเบิร์นการฟาดเข่าเพื่อเอาแนวเขา่าจะเป็นแนวแต่เป็นที่ตามซทากันเลยหลังจากที่ตากเข่าแห้งแล้วมรนกาจะเ็บเข่ามากรองไว้เป็นระเบียบแบบนี้มีแต่ผู้สาวหรอวะมากรองขา้าก็ยังมีขีดต่ม คือที่ได้หลายเป่าเนาะของหมึกไงแฮชยังสองคนนะมาลิ่นซื่อแต่วา่า <c oughs> มีฟาดเข่าอ, <c oughs> อีกมีเอิ้น่าการฟาดเข่า การฟาดเข่าเพื่อเอาแนวเข่าปลุกทุกขันตอนแมนไส้แห้งงานคนเพิ่มจะเอาไม้ไผ่สองอันที่เรามีเสื้อผ้าตะกอเอามัดเข่าคลองใส่กับเสื้อเกี่ยวไว้แล้วก็ฟาดใส่กับไม้แป้น จะให้เม็ดข้าวออกการเลือกเอาแนวเขาปลูกนี่แมนเพิ่นจะ คัดเลือกมาแล้วเนาะว่าเอาเข้าต้นใดเลือกมาจากต้นทีงามกามาทอนว้ตั้งหะแล้วก็ฟาดเก็บไว้ตั้งหะ

คว้าเมื่อกี้ไปนะบอนกว่าได้ยันภาษาเลยมันเนีะยนภาษายังง่ายมันบอยา I don't know. ใส่กระกหากใส่กระบุงไปนั่นล่ะเอามือ,อนัอกเตนนักเตนก็หัวแท้หัวว่าแบบน,นี้นึงนห่ง หลังจากนั้นก็กวาดเอาเม็ดข้ามาไว้ในเป๋าเอาไม้ตอกหมัดไว้ แห่งงานคนทั้งมุดโดยโบมีเครื่องจ็กมาก็ขอบใจลยาท,ที่ต่ำครับสมคลิปแล้วพบกันใหม่ในคะลิปต่อไปบ๊ายบาย